สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ท่านนายกคะเอ่อได้ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องที่เว็บไซต์ของต่างประเทศเขาขึ้นอันดับอาหารไทยอย่างเช่นไตปลาไหมคะว่าเป็นอาหารยอดแย่
ไม่
นั่นคือความอร่อยของเรา
ไม่ทราบเลยครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ลิ้นใครลิ้นมันนะครับ ผมว่านะครับ มันก็ก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเขียนอะไรได้นะครับ เพราะว่า ก็ให้ความเป็นธรรมว่าจริงๆ แล้วก็มีอาหารไทยหลายๆชนิดที่ติดอันดับท็อป สิบ ของโลกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า ผมเชื่อว่าแกงไตปลาอาจจะเป็นรสชาติเผ็ดนะครับ แล้วก็มีความเข้มข้น แต่ในส่วนตัวผมเองผมชอบมากนะครับ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจกับอาหารไทยมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ
ก็ไม่ได้ อ๋อผมว่าผมว่าจริงๆแล้วอาหารไทยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นมัสมั่นไก่ไม่เป็นขนมครกไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งไม่เป็นผัดไทย ผมผมว่าอะไรหลายๆอย่างกะเพราเอยอะไรเอยก็เป็นที่ชื่นชอบของเขานะครับ เราก็ต้องยอมรับได้เหมือนกันว่าการวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็รสชาติก็อาจจะแรงเกินไปสำหรับที่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ เพราะเพราะแกงไตปลานี่จะทำแบบไม่เผ็ดนี่มันก็ไม่ใช่แกงไตปลา นะครับ มันก็มันก็ต่างกันนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่า รัฐบาลนี้แล้วก็แล้วก็คณะกรรมการที่ส่งเสริมเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์มีการส่งเสริมเรื่องอาหารอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับบางนี้เราก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างก็ไม่ถูกปากเขานะครับ
ท่านนายกคะได้ติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไต้หวันไหมคะแล้วก็ให้กระทรวงต่างประเทศดูแลคนไทยอย่าง
สั่งเรียบร้อยสั่งการเรียบร้อยครับนะครับโซฟาก็ยังคิดว่ายังไม่มีใครที่ประสบปัญหาอะไร ถ้ามีสถานทูตก็พร้อมที่ให้ความช่วยเหลือ
เมื่อวานที่ท่านนายกได้ขึ้นชี้แจงมีช่วงท้ายของการชี้แจงช่วงหนึ่งค่ะที่นายกยืนยันและก็ย้ำเรื่องของเป็นอ่านายกตัวจริงรัฐบาลตัวจริงเสียงจริงเพื่อประชาชนนะคะ
ครับ ก็ก็ยืนยันนะครับ เพราะว่าเขาก็เขาก็มีการพูดว่ามีการตั้งคำถามมาว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่า ผมว่ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พูดจริงเสียงเสียงเสียงจริง แล้วผมยืนยันว่าก็ทำจริง แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดดูอย่างเป็นธรรมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอาเอาเอาแต่เรื่อง เอ่อที่เราได้ทำมาเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราดูกันอย่างจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำเพื่อประชาชน นะครับ ก็ไม่อยากจะให้ให้ ให้ เอ่อไปพูดอะไรกันมากมายนะครับ
หลายอย่างที่ในการอภิปรายเมื่อวานส่วนใหญ่จะเน้นโจมตีเรื่องของนายกไหมคะ
ก็ผมก็ชี้แจงไปแล้วหลายหนเหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามีหลายๆเรื่องที่เราต้องชี้แจงไม่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่เป็นเรื่องของดึงดูดนักลงทุนลงมานะครับ มันมันเป็นเรื่องของของ เอฟ ที เอ นะครับ แล้วก็เรื่องที่เราต้องไปบอกเขาว่าจริงๆแล้วประเทศเราเปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็ก็มีความมั่นใจแล้วก็สบายใจนะครับ ว่าอย่างที่ผมบอกอะ ว่าว่าการจะลงทุนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มันจะลงทุนเป็นแสนแสนล้านเนี่ย มันก็คุณตัดสินใจซื้อบ้านสามล้านห้าล้านคุณตัดสินใจอยู่ตั้งหลายเดือนเลยใช่ไหมคนเราใช่ไหมครับก็ใจเขาใจเราเงินเขาเงินเราเหมือนกันเวลาพิจารณาพิจารณาให้รอบคอบ บางประเทศเองเนี่ยบางธุรกิจเป็นธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัย การรวบรวมข้อมูลที่ค่อนข้างจะเยอะนะผมมั่นใจครับภายในสองปีข้างหน้านี่ สึนามิแห่งการลงทุนจะมาที่ประเทศไทยครับ
อีกประโยคนึงที่นายกมีการตอบโต้ในสภาค่ะ ก็คือวันหนึ่งเป็นค้านอีกวันหนึ่งก็ขอร่วมรัฐบาล มีพรรคฝ่ายค้านได้มาพูดคุยกับท่านนายกบ้างไหมคะ เรื่องที่จะขอเข้าร่วมรัฐบาลค่ะ
ผมเชื่อว่ามีการมีบ้างแต่เขาไม่พูดกับผมหรอกนะครับเพราะผมก็พูดอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ท่านเสริมถามผมมาตลอดเวลา ในส่วนตัวผมอ่ะสามหนึ่งสี่มันก็แน่แล้วอ่ะนะครับแล้วเราเองเราก็ทำงานกันได้ดีนะครับ แต่ชวนจะไปคุยกับใครอะไรงั้นก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องของเขาไปแต่ว่ามันมีแน่นอนนะครับ
ถ้ามีพูดคุยจริงจะรับเพิ่มไหมคะ
<laughs> ผมคิดว่าไม่ครับวันนี้ก็ถึงบอกนะครับนะครับสามหนึ่งสี่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกได้ดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องไผ่ตรงนี้หรือยัง
<coughs> ยังครับยังไม่ดูเลยครับนะครับเดี๋ยววันนี้จะเจอทางทางพรรคพลังประชารัฐบ้างก็คงมีวันนี้ก็อยู่กันค่ำหน่อยอ่ะก็คงมีโอกาสได้เจอหลายๆท่านนะครับ ผมก็ย้ายทำเนียบมาที่นี่ก็มานัดประชุมนัดทำงานที่นี่ก็มีหลายๆหน่วยงานจะเข้ามาพูดคุยกัน
มีสอทมาด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีสอทมาด้วยนะคะ
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับวันนี้ไม่มีครับมีอาจจะมีอาจจะมีรักษาการมาครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจท่านอาจจะท่านอาจจะชวนมาด้วยผมไม่แน่ใจครับ
ย้อนที่เรื่องคุณไผ่นิดนึงว่าถ้าพลังประชารัฐเสนอขอเพิ่มโควต้าไอ้ขอโควต้าเดิมที่มีโดย
เขาไม่ต้องขอครับเป็นโควต้าเขาอยู่แล้ว
ใช่สามารถเสนอได้ทันทีใช่ไหมคะ
นะครับเป็นของเขาอยู่แล้ว เป็นของเขาอยู่แล้วครับถ้าเกิดรายชื่อและการตรวจสอบแล้วก็ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญถูกต้องตามกฎหมายเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐชัดเจนครับ
ก็คือเฉพาะพลัง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีได้อะไรเป็นสิทธิ์ของเขาครับเราอยู่ด้วยกันเราต้องเคารพกันก็เมื่อไหร่เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาคิดว่าเขาเหมาะจะต้องมีบุคคลที่เหมาะสมเสนอมาเรายินดีอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ